สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เลขทะเบียนขบวนรถพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างไทยจากศรีลังกามาไทย เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 66 สำนักข่าวดังรายงานว่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแจ้งว่าพลายศักดิ์สุรินทร์ถึงที่หมายที่สถาบันคบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปาง ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ปลอดภัยจากนี้เข้าสู่ขั้นตอนกักโรค 30 วัน ที่สถาบันคชบาลลำปางด้านกรมอุทยานขอบคุณทุกความร่วมมือกับภารกิจครั้งนี้ โดยพลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางถึงสถาบันคบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ จังหวัดลำปาง ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ปลอดภัยหลังเดินทางจากกลับจากประเทศศรีลังกาตลอดระยะเวลาของการเดินทางพลายศักดิ์สุรินทร์ไม่ตื่นตกใจ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หลังจากนี้เข้าสู่ขั้นตอนการกักโรคเป็นระยะเวลา 30 วัน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขอบคุณทุกความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วนและขอบคุณคนไทยทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้ภารกิจ ครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่างานนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้กับความเชื่อคือเลขทะเบียน ขบวนรถพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างไทยจากศรีลังกา ทะเบียน 70954 อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ทะเบียน 70954
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ